อะไรคือบทเรียนในด้านการบริหารคนครับที่ Steve Jobs ได้เรียนรู้จาก Apple แล้วทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนวิธีการบริหารคนไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ และทำให้คนเนี่ยได้เติบโตมากขึ้น วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยให้คุณรื้อค้นและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับเธมส์เหมือนเดิมนะครับผู้เขียนหนังสือรื้อสร้างต่างโต REINVENT นั่นเองนะครับ เรื่องที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการบริหารคนทุกคน คือในฐานะที่พวกเราหลายคนนะครับเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำเนาะหรือว่าเป็นหัวหน้าคนเนี่ยนะครับมันมีวิธีคิดในด้านการบริหารคนอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ถ้าทุกคนรู้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเปลี่ยนวิธีการดูแลคนของตัวเองเนี่ยให้พวกเขาสามารถกลายเป็นคนที่เติบโตได้นะครับซึ่งวิธีนี้ถ้าคุณเข้าใจนะครับคุณจะเปลี่ยนวิธีการดูแลคนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเทมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังผ่านทาง เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับในปี 1992 นะครับทุกคน Steve Jobs เนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสไปพูดให้กับ MIT เนาะแล้วในระหว่างที่เขาก็พูดให้กับ MIT อยู่นั้นนะครับ ก็มีนักศึกษาเนี่ยยกมือถามขึ้นมานะครับถามว่า
Good question.
คุณ Jobs ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าอะไรอ่ะคือบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่คุณได้มาจาก Apple หรอ Steve Jobs ก็หยุดคิดอยู่สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็เขาก็ตอบมาครับว่าเขาคิดว่าสิ่งสำคัญที่เขาได้เรียนรู้จาก Apple เลยเนี่ย คือเขา มองผู้คนใน
I now take a longer term view on people.
ระยะยาว มากขึ้น หมายความว่าอะไรครับยกตัวอย่างง่ายๆครับเช่นเดิมเนี่ยเวลาใครสักคนหนึ่งนะครับกำลังทำงานใช่ไหมครับแล้วก็เจอปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือแม้ทำอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับเดิมเนี่ย Steve Jobs เนี่ยเขามักจะเป็นคนที่วิ่งเข้าไปแก้ไขปัญหานั้นโดยตรงตลอดเพราะว่าเขาอยากจะรีบแก้ไขปัญหาให้ได้ใช่ไหมครับแก้แล้วก็ทำให้การทำธุรกิจมันเติบโตได้ไวที่สุดทุกคนแต่ว่าการที่เขาเปลี่ยนมามองผู้คนในระยะยาวมากขึ้นเนี่ยเขาบอกว่า วิธีคิดหนึ่งก็คือว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะสร้างธุรกิจที่มันอยู่ได้แค่ปีหน้าครับแต่ว่าเขาต้องการธุรกิจที่มันจะอยู่ต่อไปได้เป็นอีก10 ปีเขาต้องการคนคนนี้นะทีมงานของเขาที่จะสามารถทำงานได้ต่อไปได้อีกเป็น10 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยเป็นโอกาสให้เขาคิดใหม่ครับว่าเฮ้ย ถ้ามีปัญหาอะไรสักอย่างเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะไม่รีบเข้าไปช่วยเหลือในทันทีครับแทนที่เขาจะไปลงมือทำซะเองเนี่ยเขาจะถามตัวเองว่าเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างครับที่จะเป็นการช่วยให้ทีมงานคนนั้นได้มีโอกาสเรียนรู้ได้มากที่สุดเมื่อทีมงานได้มีโอกาสเรียนรู้มันก็สามารถทำให้เขาเนี่ยพัฒนาตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็สร้างศักยภาพสร้างผลลัพธ์ในการทำงานได้มากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองเพราะว่ามันไม่ใช่ one man show ไงแต่ว่ามันเป็นการพัฒนาผู้คนในทีม นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเวลาเรา เป็นผู้นำหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเกิดมาจากเติบโตมาจากการเป็นคนที่เป็น high performer นะคือคนที่ลงมือทำเองใช่ไหมครับทำสิ่งต่างๆ ได้แบบที่เราต้องการได้มีประสิทธิภาพได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่พอเราโตขึ้นมาครับเป็นผู้นำคนเป็นหัวหน้าคนเนี่ยหลายครั้งนะครับมันอาจจะยังจะค่อนข้างแบบรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะเวลาเริ่มเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับว่าเอ้ยทำไมทีมงานเราถึงทำงานได้ไม่เหมือนกับที่เราต้องการทำไมทีมงานเราถึงทำงานได้ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้ 100% แต่นี่แหละครับคือโอกาสครับที่จะทำให้ทีมงานของเราเนี่ยได้เรียนรู้ครับเจอความผิดพลาดอย่าเพิ่งรีบเข้าไปแก้นะครับแต่ให้ตั้งคำถามใหม่ว่าทำยังไงให้ฉันสามารถ support เขาหรือว่าช่วยเขาเนี่ยให้แก้ไขเรื่องนั้นและเรียนรู้กับจากเหตุการณ์นั้นให้ได้ดีมากขึ้นนั่นเอง แนวคิดนี้นะครับถ้าลิงก์ไปกับเรื่องของความเป็นผู้นำเนาะเวลาเราพูดถึงระดับของความเป็นผู้นำเนี่ยนะครับมันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งครับชื่อว่า Five Levels of Leadership นะครับหรือว่า 5 ระดับความเป็นผู้นำนะครับเขียนโดยคุณจอห์น ซี แม็กซ์เวลล์นะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เป็นคัมภีร์คู่กายของคนที่จะต้องเป็นผู้นำองค์กรหรือว่าเป็นผู้นำคนนะครับแนะนำลองให้ไปหามาอ่านกันดูเนาะแต่ว่าเทมสรุปให้ฟังไว้ก็คือว่าไอ้5ระดับของความเป็นผู้นำเนี่ยนะครับมันเริ่มจากระดับที่ 1 ก็คือการที่เขาเรียกว่า lead by position เนาะคือการที่คุณได้รับตำแหน่งนะหัวหน้ามาคือพูดง่ายๆคุณเป็นบอสนะครับคุณมีตำแหน่งที่สามารถสั่งการคนได้นะครับซึ่งเนี่ยคือเป็น leadership ในระดับที่ต่ำที่สุดของความเป็นผู้นำเลยนะทุกคนเพราะว่าเรามีแค่ตำแหน่งอะแต่ตำแหน่งที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกเลยครับว่าเรามีศักยภาพมี trust ได้รับ trust จากคนรอบตัวเรานะครับนี่คือ leadership ในตำแหน่งในระดับที่ต่ำที่สุดในระดับที่1นะครับถัดมาครับในระดับที่ 2 เขาเรียกว่า lead by relationship ทุกคนก็คือการที่เราเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบตัวเริ่มสนิทกันนะแบบชวนคุยกันเฮฮาสนุกสนานใช่ไหมครับพอเริ่มรู้จักกันมากขึ้นก็สามารถที่จะเอ้ยเธอช่วยหน่อยสินะเอ้ยคุณลองช่วยผมหน่อยสิอะไรเงี้ยเป็นการขอความช่วยเหลือกันเพราะอะไรครับเพราะเรามีความสัมพันธ์เริ่มมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันบ้างนะฮะนี่คือการ lead by relationship คือใช้ การสร้างความสัมพันธ์เนี่ยทำให้เราสนิทกันมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนำเขาขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะครับนี่คือ leadership ในระดับที่2นะครับระดับที่3ครับสูงขึ้นไปอีกนั่นคือ lead by production ทุกคน production ก็คืออะไรครับการผลิตถูกไหมผลิตงานผลิตผลงานต่างๆออกมานะครับการที่เราเป็นคนที่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้นะครับทำให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างได้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับ trust มากขึ้นเพราะว่าเฮ้ยเวลาใครเขาเห็นเราทำอะไรมันก็สามารถทำได้ดีได้ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จถูกไหมครับยิ่งเราสามารถทำอะไรเป็นตัวอย่างได้ดีเนี่ยสามารถสร้างผลลัพธ์ได้เนี่ยนะครับคนก็จะเริ่มเชื่อมั่นในตัวเรามากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเริ่มได้ trust นะจากคนในรอบๆตัวในระดับที่สูงขึ้นตามไปด้วยครับนี่คือผู้นำในระดับที่3ทุกคนและนี่ครับคือ จุด transition ที่สำคัญนะครับ การที่คุณจะกระโดดจากระดับที่ 3 ไปสู่ระดับที่ 4 ทุกคน ระดับที่ 4 เนี่ยเขาเรียกว่า lead by reproduction reproduction คืออะไรครับ ก็คือการที่คุณสามารถเหมือนสร้างตัวเองขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆเรื่อยๆพูดง่ายๆว่าคุณต้องเป็น leader ที่สามารถสร้างคนเป็นนะครับ การที่คุณจะสามารถทำงานคนเดียวได้เนี่ยนะฮะ มันคงไม่เพียงพอเนาะที่จะทำให้องค์กรเติบโตหรือว่าสร้างผลลัพธ์ที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ ตราบใดที่เรายังติดอยู่กับการพยายามที่จะลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองเนี่ย เราจะติดกับอยู่ในการเป็น leader แค่ในระดับที่ 3 เท่านั้นเองนะครับ การที่เราจะกระโดดไปเป็น leader ในระดับที่ 4 ได้เนี่ย key สำคัญคือคุณต้องเป็นคนที่สร้างคนเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างคนเป็นเนี่ย เราต้องเริ่มถอยห่างออกมาแล้ว แล้วมองดูว่าทำยังไงดีให้ฉันสามารถที่จะช่วยเหลือ support นะครับ หรือว่าทำให้เขาสามารถได้รับการเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพเท่ากับที่คุณเป็นหรือว่าเหนือกว่าคุณได้นะ ศิษย์ที่ดีคือศิษย์ที่ต้องเก่งกว่าอาจารย์นะครับ ยิ่งเราสามารถทำให้เขากลายเป็นคนที่เก่งได้มากเท่าไหร่เนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้คุณกลายเป็น leader ในระดับที่ 4 ได้ นั่นก็คือการที่คุณสามารถ reproduce คนที่มีความสามารถขึ้นมาได้นะครับ แล้วคุณเชื่อผมไหมครับ ยิ่งคุณสามารถสร้างคนให้เขาเก่งขึ้นได้มากเท่าไหร่เนี่ย เขาจะยิ่ง trust ในตัวคุณมากเท่านั้นครับ เพราะเขาจะรู้ว่านี่แหละคือคนที่ทำให้เขากลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ และยิ่งเรามีคนที่สร้างคนเป็นกันมากเท่าไหร่เนี่ย คุณลองจินตนาการดูว่าการที่คนเก่งมันทวีคูณเพิ่มจำนวนมาเรื่อยๆเนี่ย เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้ตัวเองเป็นคนสร้างคนคนเดียว แต่ว่าคุณมีทีมงานของคุณเนี่ยคอยสร้างคนต่อไปได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะยิ่งทำให้องค์กรเนี่ยเติบโตมากขึ้นไปด้วยนะครับ และเมื่อจำนวนของคนที่คุณได้มีการสร้างและมีการพัฒนาได้ให้เก่งขึ้นเนี่ยได้เติบโตขึ้นขยายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุณจะก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้นำในระดับที่5นะครับ นั่นก็คือระดับของ Pinnacle นะครับ หรือว่าระดับอยู่ในจุดสูงสุด ผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆเลยคือคุณเดินไปไหนเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่าได้รับพลังใจอะแบบโอ้โหพี่คนนี้เขามาว่ะ คุณเดินไปไหนก็จะมีแต่คนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรอดแล้ว ฉันมีพลังใจ ฉันมีคนที่ฉันรู้สึกว่ามีอะไรมีปัญหาแบบไหน ฉันก็จะผ่านมันไปได้ เพราะว่าฉันมีพี่คนนี้อยู่ด้วย มีหัวหน้าคนนี้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ นี่คือการเป็นผู้นำในระดับที่ 5 คือการที่คุณได้รับ trust จากคนรอบตัวมากมายครับ และแค่คุณไปอยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ย ก็ได้รับพลังใจ คุณสามารถสร้างพลังดีๆให้กับคนรอบตัวได้แล้วด้วยนั่นเอง นี่คือที่มาครับว่าทำไม Steve Jobs ถึงบอกว่าสิ่งสำคัญที่เขาได้เรียนรู้จากการทำงาน กับ Apple เรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องของ
I now take a longer-term view.
การมองผู้คนในระยะยาวมากขึ้นนะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาสามารถกระโดดข้ามระดับความเป็นผู้นำจากระดับที่ 3 เนาะคือการนำโดย production ของตัวเองนะครับ ไปสู่ระดับของการ reproduction นั่นคือการสร้างคนนั่นเองนะครับ หวังว่าเรื่องที่เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้เนาะจะทำให้ทุกคนเนี่ยลองกลับมาหวนคิดกันดูนะครับ แล้วก็เวลาเจอปัญหาอะไรเนี่ยถ้ามีทีมงานที่สามารถดูแลเรื่องนั้นได้เนี่ยลอง ให้เวลากับเขาสักนิดหนึ่งนะอย่าเพิ่งรีบร้อนรีบเข้าไปแก้ไขปัญหาแต่ลองให้ใจเย็นลงสักนิดหนึ่งนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่เราคาดหวังไว้ 100% ก็ได้มันไม่จำเป็นต้องตอบโจทย์แบบที่เราต้องการ 100% ก็ได้แต่ยิ่งเราสามารถปล่อยวางความคาดหวังของเราได้มากเท่าไหร่แล้วทำให้ผู้คนเนี่ยเติบโตได้มากเท่าไหร่นะครับผู้คนรอบตัวเราเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่เก่งและมีศักยภาพที่มากขึ้นมากเท่านั้นครับยิ่งเรามีคนรอบตัวที่เก่งมากเท่าไหร่นะครับทีมของเราก็จะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับองค์กรได้มากตามไปด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเรื่องที่เทมจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็ถ้าชอบนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ฟังทาง YouTube เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสิ่งที่เทมจะมาเล่าให้ฟังแบบเนี้ยในทุกๆอาทิตย์นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้น่าจะไว้ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับขอบคุณและสวัสดีครับ